ท่านผู้ฟังคะที่จังหวัดชลบุรีนะคะนายอำเภอบางละมุงได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน ภายใต้โครงการนายอำเภอพาเข้าโรงเรียน เพื่อช่วยเหลือเยาวชนที่ด้อยโอกาสหรือยากไร้ให้เข้าถึงการศึกษาค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้ที่ห้องประชุมโรงเรียน บ้านมาฟักทองตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายวีกิจ มานะโรจน์กิจนายอำเภอบางละมุงก็ได้เป็นประธานมอบทุนการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชนในอำเภอบางละมุงนะคะค่ะ ซึ่งก็มีแขกผู้มีเกียรติเข้ามาร่วมงานนะคะ อาทินายดำรงเกียรติพินิจการสมาชิกสภาเมืองพัทยา กิ่งกาชาดอำเภอบางละมุง สาธารณสุขอำเภอบางละมุงนะคะ เรืออากาศตรีคชรัตน์ไตรสุประโชค รองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และนางวันธนา มูลเลืองแสงผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับนะคะ นายวิกิตก็ได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็มีนโยบายให้ทุกอำเภอลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัด เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคความต้องการ จึงมีแนวความคิดที่จะเปลี่ยน นะคะ โครงการ นายอำเภอพาเข้าวัดทุกวันพระก็เป็นนายอำเภอพาเข้าโรงเรียน เพื่อให้การช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส หรือยากไร้ให้เข้าถึงการศึกษานะคะ เพราะการศึกษานี่เป็น อาภรณ์ประดับกายเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ฟังนะคะค่ะเราก็สามารถที่จะทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะค่ะโดยนำร่องที่โรงเรียนบ้านมาบฟักทองเป็นแห่งแรกจำนวน 10 ทุน ทุนละ 1,500 บาท และโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 กลุ่มบางละมุง 4 จำนวน 13 ทุน แบ่งเป็นระดับชั้นประถมศึกษาทุนละ 2,000 บาท และระดับชั้นมัธยมศึกษาทุนละ 3,000 บาท ซึ่งทุนการศึกษาในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการสถานบันเทิง นักธุรกิจเมืองพัทยาและกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงค่ะ จากนั้นก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามการดำเนินการ โครงการอาหารกลางวันของรัฐบาล ที่มุ่งแก้ไข ปัญหาภาวะ ทุกโภชนาการในเด็กให้มีโภชนาการสุขภาพและพัฒนาการต่อร่างกายที่ดีขึ้น ให้เหมาะสมต่อภาวะการเจริญเติบโตของเด็กตามช่วงวัย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กอันเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่อำเภอบางละมุงค่ะ